ครับ
สารวโนทยาน
สารวโนทยานี้ก็เป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับ ซึ่งอยู่ที่กุสินาราเมื่อ ปรินิพพานแล้วแล้วก็
โดยขน้อยตามมาทางนี้เด้อ
กษัตริย์มัลลกษัตริย์แล้วก็วัชชี และพระสาวกนำ พระสรีระของพระองค์นั้นไป ทำการ ถวายพระเพลิงที่มกุฏพันธนาเจดีย์ซึ่งพวกเราไปเมื่อเช้านี้นะครับ
คือ พวกจะตามมา สังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุโนภันเต ภะคะวา พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นนาถของโลก ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า
วันนี้คณะบัณฑิตวิทยาลัยได้พา พระนิสิต และนิสิตของ ปริญญาเอกนะครับมา เยี่ยมชม มหาวิทยาลัยแห่งแรกของพระพุทธศาสนาคือมหาวิทยาลัยนาลันทานะครับเป็นที่ ศึกษาพระพุทธศาสนาซึ่งสถานที่แห่งนี้เราก็ได้ทราบกันดีว่าพระถังซัมจั๋งท่านได้เดินทางมาศึกษาพระพุทธศาสนาที่นี่แล้วก็ นำไปสู่ประเทศจีนแล้วเราก็ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาที่เมืองนาลันทาแห่งนี้มากมายนะครับชาวพุทธเราก็มาเยี่ยมชมเพื่อหวนระลึกว่าครั้งหนึ่งใน ประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่เคยเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ถูกเผาไปนะครับ จนเหลือแต่ซากตึกนะถ้ามหาวิทยาลัยนี้ไม่ถูกทำลายไปนะครับ เราจะมีมรดกอันล้ำค่ามากมายนะครับ
มหาวิทยาลัยนาลันทาหรือสมัยโบราณเรียกว่านาลันทามหาวิหาร คำว่ามหาวิหารเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นวัดใหญ่ ที่เอาวัดเล็กๆมารวมกันหลายๆวัดเนี่ยตามที่เขาเขียนป้ายไว้นี่มีทั้งหมด8วัดด้วยกัน8 temple แสดงเป็นวัดก็แสดงว่าจะต้องมีพระสงฆ์อยู่ ในวัดแล้วก็มีการปกครองการบริหาร แล้วก็สถานที่ศึกษาก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสถานที่ศึกษาสำหรับพระสงฆ์ มีการศึกษา หลายศาสตร์หลายสาขาวิชา
สถูปที่ เป็นข้างหลัง นี่ก็เป็นสถูปของพระสารีบุตรนะเป็นที่บ้านเกิดของพระสารีบุตรแล้วก็เป็นที่นิพพานของท่านพระสารีบุตรนะครับ เพราะว่าสารีบุตรท่านมา ในพรรษาที่ 44 หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้ว คือ พระสารีบุตรเนี่ยนิพพานก่อนพระพุทธเจ้า แล้วก็เพื่อต้องการที่จะมาโปรด มารดาของตนเองก็คือนาง สาลีพรามณีนั่นเองนะ ในการที่มานั้นก็มาพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหา 500 องค์นะที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดที่เก่งทางด้านอภิธรรม แล้วก็ท่านก็ได้มาโปรดมารดาของท่านจนได้ สำเร็จเป็นโสดาบัน เนี่ยครับเรียกว่าเป็นการตอบแทนบุญ ของแม่ที่ได้ชุบเลี้ยงมานะ แล้วก็ท่านก็ได้มานิพพานที่ตรงนี้แหละครับ
พุทธศาสนาที่ดำรงอยู่หลังจาก ที่นี่ถูกเผาแล้วนะก็คือพุทธศาสนาที่ออกไปเจริญงอกงามที่ต่างประเทศแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณ พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ที่ทำให้พุทธศาสนาเนี่ยออกไปอยู่นอกชมพูทวีป
ครับ
ถ้าหากพุทธศาสนายังอยู่ในชมพูทวีปเนี่ยอาจจะหมดไปจากโลกนี้แล้วก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือพุทธศาสนาที่ ออกไปจากประเทศอินเดียก่อนที่จะถูกเผา
อืม
อย่างเช่นที่เมืองไทยลาวศรีลังกาจีนญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย
ครับ
คือพุทธศาสนาที่อยู่นอกเขตอิทธิพลของมุสลิม
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพุทธศาสนาที่นี่ถูกเผาก็คือ ชาวอินเดียก็ไปนำพุทธศาสนาจากต่างประเทศกลับเข้ามาบ้านเกิดเมืองนอนของ
คนอินเดียก็เลยไม่มีศาสนาพุทธก็เลยใช้ฮินดูมาดำรงชีวิตอย่างนั้นต่อใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือพุทธถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วพุทธศาสนาในช่วงปลายๆก่อนที่มุสลิมจะเผาเนี่ยก็เป็นพุทธศาสนาที่เริ่มงอนแง่นคลอนแคลนแล้ว
ครับ
คล้ายๆว่าจะเผาหรือไม่เผาก็เสื่อมพอสมควรอยู่แล้วนะ
ครับผม
คือเริ่มเข้าไปปะปนกับลัทธิฮินดูโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงปลายนั้นจะเกิดพระพุทธศาสนาแบบหนึ่ง ที่พัฒนาไปจากมหายานก็คือพุทธศาสนาแบบตันตระ ลัทธิตันตระ
พิสดาร
ก็คือลัทธิตันตระก็คือได้รับอิทธิพลจากฮินดู
ครับ
ลัทธิตันตระก็คือลัทธิที่ เชื่อในเรื่องเวทมนต์คาถาพวกนี้ เรื่องอะไรต่างๆเรื่องการถ่ายทอดคำสอนเป็นความลับ
ครับ
ก็อาจารย์ประพันธ์นี่ไง
สวัสดีครับวันนี้เราคณะบัณฑิตวิทยาลัยนะครับในระดับปริญญาเอกก็ได้มา ที่วัดเวฬุวันซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาที่พระเจ้าพิมพิสารได้ ถวายไว้เป็นพุทธบูชาให้เป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกนะครับสถานที่แห่งนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นอารามแห่งแรกหรือว่าเป็นวัดแห่งแรกซึ่งนิสิตทั้งหลายนะครับก็มีระดับปริญญาเอกต่างก็มีความซาบซึ้งใจที่ได้มาแห่งนี้อย่างเช่นอาจารย์แน่งน้อยนะครับมาจากสุโขทัยมาไกลมากนะครับอาจารย์แน่งน้อยครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจค่ะที่ได้มา ที่วัดเวฬุวันแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นแห่งแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ค่ะก็ประทับใจ
ครับจะมาอีกไหมครับอาจารย์แน่งน้อยครับ
ก็คิดว่าจะมาอีกค่ะถ้าเรียนจบแล้วนะคะ
อ๋อ
<laughs>
ไม่จบก็มาได้นะอาจารย์แน่งน้อยครับ
ไม่จบก็มาได้ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีหนังสือเล่มหนึ่งพวกเขาได้กล่าวไว้ว่า ในช่วงวันมาฆบูชาเนี่ยพวกเขาจะมา เขาเรียกว่าเป็นวันบูชาครูของพวกเขา คือเป็นประเพณีของคนอินเดียนะเขาจะมีวันบูชาครูใกล้กับวันมาฆบูชา เขาเลยต้องมา เขาแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ จึงมารวมกันแบบโดยไม่ได้นัดหมายเพราะว่าเป็นประเพณีของคนอินเดียอยู่อันนี้ก็คือมุมมองหนึ่งของ หนังสือเล่มหนึ่งที่เขาได้เขียนขึ้นมานะ แต่ในทางพระพุทธศาสนาของเราก็ได้กล่าวว่าวันที่พวกเขามารวมตัวกันนั้นก็มี แต่พระอรหันต์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บวชให้ โดยพระองค์เองก็คือเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทานั่นเอง แล้วก็เป็นวันที่เป็นวันเพ็ญเดือนสามด้วยนะวันมาฆบูชา ได้มาพระองค์ได้มาแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งก็มีหลักใจความว่า สัพพปาปัสสะกาลนังกุศลสูปสัมปทาสัจจปริโยทปนัง ก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ ใสสะอาดก็คือใสสะอาดก็คือทำใจให้บริสุทธิ์นั่นเองนะ ก็คือไม่ต้องไปเบียดเบียนท่านผู้ใด ไม่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์อื่นไม่ต้องไปเบียดเบียน สัตว์อื่นมีความสำรวมทางกายวาจาใจเนี่ย ถือว่าเป็นการประกาศหลักในการประพฤติปฏิบัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการที่พระองค์ ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้นณเวฬุวันสวนไผ่นี้